สวัสดีทุกคน วันนี้พามาดูไดโนเสาร์เอเลี่ยน คือเป็นไดโนเสาร์ที่ตอนแรกตัวเล็กมาก
โหจะร้องไห้เลย
ทำไม
ไดโนเสาร์
โอ้โห รู้ว่าแม่งเป็นยังไง คือตอนแรกมันแช่น้ำตัวเล็กแค่นี้เอง แล้วพอผ่านไปหนึ่งวัน ตัวเท่านี้
เวอร์
เดี๋ยวมึงมาดูว่าข้างในเป็นยังไง
เออจะรอดู
นะครับ เดี๋ยวแม่งถ้าแม่งเล่นไม่ได้นะ กูไปปาคืน งงมาก ทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นไง วันนี้สั่งมาแล้ว
อ่ะฮะ
แบบเซตใหญ่เลย เซตหยอดสูตรต่อใส่หม้อสองห่อใส่ไข่ โอ้โอ้เป็นอย่างนี้ นี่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 โอ้โหเยอะมาก จะออกมากี่ตัวเนี่ย แล้วบ้านกูมีที่ใส่ปะเนี่ย
โอ้โหนึกว่าไอ้นี่ไข่ตุ๊กแก
บัตรวัดอุณหภูมิหน้าผาก เอ้ยดี เห็นปะ
เห็น
เท่าไหร่สามสิบเจ็ดว่ะ เฮ้ย
ถุงยาง
หากขึ้นเกินเลข สามสิบเจ็ดถึงแปดรีบพบแพทย์ด่วนพ่อ พ่อ
<laughs>
สินค้าปีทุกคนครับผมนี่ Glow Creature Coloy Sante เอาไข่เนี่ยใส่น้ำไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไข่จะแตกเป็นไดโนเสาร์ แล้วพอไดโนเสาร์ยังอยู่ในน้ำเนี่ยตัวมันจะใหญ่ขึ้น
โอ้โหเหี้ยน่ากลัวว่ะไอ้สัตว์ลูกมันอะ
โอ้โห เออ หรือแม่งโผล่มาแต่หัวด้วย เนี่ยไข่คือมันมีแบบมีรูข้างในนะ แล้วถ้าเขย่าปุ๊บจะรู้สึกว่ามันมีอะไรดึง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 อยู่ข้างใน
อ่า
งั้นเดี๋ยวผมจัดให้คุณดูข้างในก่อนเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไง
อ่า ต้องมีตัวหนึ่งเสียสละชีวิตอะเหรอ
เออ ใช่ อุ๊ย อ๋อ ข้างในเป็นอย่างนี้
โหแตกแล้ว
ข้างในเป็นอย่างนี้คุณ อ๋อ แล้วนี่มันแตกแบบ แตกแบบเหมือนเหมือนเป็นแบบแตกง่ายๆอ่ะคุณ เป็นเหมือนปูนพลาสเตอร์อะไรเงี้ยนิดนึงอ่ะ
อืม
นี่เป็นแบบ ตัวเหี้ยเลย
เอาไดโนเสาร์ไง
อ๋อ
ตัวเหี้ยได้ไงวะ
สามารถโตได้ถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ย
หกร้อยเปอร์เซ็นต์จากตัวขนาดเนี้ยเหรอ
เออ จากตัวเล็กๆเมื่อกี้
มันก็ใหญ่มากอะเด็
ใหญ่ดิ ทีนี้เดี๋ยวผมขอใส่ไว้ในแบบภาชนะที่แตกต่างกันเลยแล้วกัน
เดี๋ยวกลับมาดูความเปลี่ยนแปลง
ใช่ งั้นเดี๋ยวเอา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 ถังนี้ก่อน เดี๋ยวผมไปเอาน้ำก่อน
โหแล้วคืนแล้วคืนนี้ทำไงเนี่ยแล้วเอานี้ไปใช้เนี่ย
ลอง เออว่ะ
<laughs>
คืนนี้ค่อยคิด ค่อยคิด
อ่าอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ไปก่อน อันนี้ด้วยนะครับผม
โอ้อันนี้ของดีสุดเลยนะ
เออดิ ผมลองเอาน้ำแล้วก็ใส่ไข่ให้ดูก่อนดีกว่าว่ามันจะเติบโตขึ้นมายังไงนะ มีนี่ด้วยไงครับ อ่ะผมลองอันนี้ก่อนดีกว่า ลองถังนี้ก่อน
เอา
เอา
ลอยดิ
ลอยแป้งลอยกระทงเลย
อุ้ยมันอมแล้วว่ะ
มันมันมันดูดเห็นนะ
เออ
มันชอบน้ำไอ้พวกเนี้ย
มันเริ่มอมน้ำว่ะ
เห็นปะ
มันชอบน้ำ ปล่อยทิ้งไว้เฉยๆก็พอ
นะ แล้วไข่มันจะแตกเหรอวะ อ่ะใส่ลงไป
เอานี้ใส่ไปแล้วแก้วเน้น
พอดีว่าเราข้างหลังอ่ะมันมีมันมีถังอยู่ เราไปเล่นข้างหลังดีกว่า
อืม
ถั่วดำไม่ต้องลอดช่องอย่างเดียวกูก็เสียวไล่สัตว์โอ้โห
อ่ะ
แต่แต่เอาจริงๆนะ แต่ก่อนที่เราจะไปนะ ตอนนี้ไข่มีหนึ่งใบที่แตกแล้วนะทุกคน เริ่มล้าแล้วนะ
เอ้ยน่ากลัวว่ะ
เอาว่ะ เดี๋ยวถ้ามันวิ่งออกมานี่อยู่บ้านไม่ได้แล้วนะ
เออแบบในหนังอะนะ
เออ ไปข้างหลังดีกว่า
งั้นเจอกันข้างหลังบ้านครับ
ครับ ไม่แน่ใจนะว่าในไข่แต่ละใบอ่ะเป็นตัวอะไรบ้างนะคุณใส่ไว้ตอนนี้ใส่แม่งเลยขังละตัวเลยเพราะว่าเราอยากให้เป็นตัวบอสที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวซูมก่อน จะมีเริ่มพีสีแดงๆว่ะเฮ้ย
เฮ้ยมันเหมือนมันมันจุกว่ะมันจุก
ตา
มันจุกปากโอเคทุกคนจบไปแล้วเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวรอดูกันดีกว่าว่าไข่ไดโนเสาร์ของเราว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อืม
ดีกว่าเนาะ
คอยตรวจการเป็นระยะระยะ
ใช่คอยอัปเดตไปเรื่อยๆ
อ่าเดี๋ยวอาจจะแบบสักตีสองถ้ายังไม่นอนนะ
ตีห้ายังไม่นอนอะไรนอนเถอะ
<laughs>
Three hours later.
โอเคเรามาดูความคืบหน้านะฮะตอนนี้ประมาณสองทุ่มคือไข่เริ่มยุ่ยกันหมดเลยนะเนี่ยมันเริ่มยุ่ยไข่ยุ่ย ไม่มีอะไรเลยผมว่าน่าจะต้องหนึ่งวันอะพรุ่งนี้ถึงจะต้องมาดูอีกทีแต่ว่าอันเนี้ยในถังอะมีอันนึงที่คือนางระเบิดแบบกระจายมากแล้วลองแอบแงะดูข้างในดูเป็นไง โอ้โอ้
อ้าวไปแง้มันใหม่อ่ะ
อ้าวเออนั่นน่ะดิอ่ะปิดไว้ก็ได้
ก็ปิดไว้อีก
เอาเอาเฮียแตกรู้แล้วโอ้โห
ยังจะปิดไว้อีกเหรอ
อ๋อตัวนี้เป็นตัวที่มันมีหางมีมีลูกตุ้มเอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นความเปลี่ยนแปลงมากมายเท่าไหร่รอดูพรุ่งนี้ครับผม
งั้นเดี๋ยวไปเซเว่นก่อน
ทำอะไรอ่ะ
เปลี่ยนแปลง
โอ้โหฝากซื้อยาสีฟันด้วย
เออ
ทุกวันนี้ใช้เป็ดโบอยู่
โอ้โหไม่ได้ละฟันขาวใช่
โอ้โห เออดิ
The next day.
ทุกคนวันนี้วันที่สองแล้วเรามาดูความคืบหน้าดีกว่าว่าเราโดนหลอกไหมมาดูในในถังนี้ก่อนนะเราใส่ไปสองตัวนะ
อืม
เอาจริงป่ะใหญ่ขึ้นกว่าตอนแรกป่ะที่เราใส่ลงไปไหนบอกว่าใหญ่ขึ้น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นี่คือหนึ่งวันนะหกร้อยเปอร์เซ็นต์
That's quite big. Impressive.
อ่ะตัวนี้ก็ดูใหญ่ขึ้นนะนะ แม่งไหนบอกหกร้อยหกร้อยเปอร์เซ็นต์มันต้องใหญ่กว่านี้ป่ะ นี่ตัวที่หนึ่งนะ
อ่ะฮะ
และนี่ตัวที่สองนะขนาดประมาณนี้นะและนี่ตัวที่สามขนาดประมาณนี้นะ นี่น่าจะเป็นพันอะไรเนี่ยไก่งวง <laughs> ตัวนี้ไม่ออกมาว่ะมันยังอยู่ในไข่อยู่
เออ แสดงว่าโหดกำลังแบบรอวันหอน
น่าน่าจะเป็นตัวโหดโอ้ตัวนี้
ตัวเดิมนี่
เอออ่ะก็ตัวพอๆกันนะแกะดูเลยตัวนี้มันไม่ยอมออกมาที่อยู่ในแก้วนี้นะเออมันเหมือนเอเลี่ยนจริงเอ้ยโอ้ตัวนี้เท่ว่ะ
ถ้าอย่างควาย
<laughs> ดูดิเออ ยังเหลือตัวนี้นะยังเหลือตัวนี้ที่ยังไม่ออกมาผมว่าแกะแม่งเลยไหม
อ่ะโอ้ย
เพราะว่า
ไอ้ที่เพื่อนเขาตื่นกันหมดแล้วไอ้นี่ยังไม่ตื่น
เอออ๋อตัวนี้มันเหมือนกับว่าตัว
โอ้โหทำไมจูมันยาวงั้นน่ะ
มัน โอ้โหไม่ใช่อันนี้คอมัน
อ๋อ
ที่มันไม่แตกมาเพราะว่ามันคงแบบสภาพมันมันงอได้อยู่ในไข่
อ่า
มีสามตัวแล้วตอนนี้สามตัวตัวนี้ก็ตัวนี้มันเหมือนกับมันยาวอ่ะมันเลยดันไข่ออกมาแต่ตัวนี้มันเหมือนแบบคอมันงอได้นะ
อ่ะฮะ
จูมันนั่นแหละอันไหนหัววะ
<laughs> นั่นแหละหัว
อ๋อเหรอ ตัวหลังบ้านทุกคนตัวนี้ตัวใหญ่อยู่นะโอ้ยตัวนี้น้องแบบ
แม่งเหมือนแม่งเหมือนตอนคนที่อาบน้ำแล้วนิ้วเปื่อยอะ
มือ เออจริงแล้วมือมือมือน้องยังไม่ออกมาเลยมือมือยังติดแบบเหมือนมันยังไม่โตเต็มที่อ่ะแล้วกูไปเอาออกจากไข่นี้มันมันเกี่ยวปะวะข้างในมันมีสารแบบ
โอ้มันคลอดก่อนกำหนดไง
เออสารเร่งโตอะไรปะวะข้างในมันข้างในไข่เป็นอย่างเงี้ยทุกคน
โอ้มันมีแบบ
เป็นแบบ
texture ด้วยว่ะ
เออใช่นี่คืออาสารอาหารมันบอกว่า
อืม
ไม่น่าขนาดนั้นนะ <laughs> ไม่น่าจะวิทยาศาสตร์ขนาดนั้นเอามาดูตัวนี้มันมีอยู่ในถังนี้ไม่ออกมาทีตัวนี้ตัวอะไรมาดูใกล้ๆหน่อยมามา
ไม่ออกมาสักที
เออ โอ้ไม่เหมือนกันสักตัว โอ้โห มือเมอนะครับ เอางี้ ก็ประมาณนี้มันก็มันถามว่าใหญ่ขึ้นไหมผมว่ามันใหญ่ขึ้นนะเอาเป็นว่าหลังบ้านตัวประมาณนี้ให้ทุกคนได้ดูก่อน
หลังบ้านตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่นะเพราะเหมือนเหมือนน้ำมันเยอะมั้ง
ดูตันๆดีอะ
เออมันดูตัวใหญ่นะดูดิเดี๋ยวนะ เอออ่ะโอเคใช้เวลาหนึ่งวันตัวโตได้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
หกร้อยเปอร์เซ็นต์แม่งโตยิ่งกว่ากองทุนรวมอีกไอ้เหี้ย
ผม <laughs> ถ้างั้นผมให้อีกหนึ่งวันแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าน้องจะเติบโตได้ขนาดไหน
Three days later.
มันใหญ่ขึ้นไหม นะครับดูสภาพนะครับ นี่น่าจะเป็นทีเร็กหรือแพนด้าแดงมันใหญ่ขึ้นไหมทุกคนผมว่ามันก็ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคือเขาบอกว่าพอมันใหญ่ขึ้นปุ๊บเนี่ย texture ต่างๆพวกเกล็ดพวกฟันหรือพวกตามันจะโผล่ขึ้นมาได้มากกว่านี้ไปดูหลังบ้านด้วยตอนนี้อัปเดตตัวหน้าบ้านเป็นยังไงให้แม่งแช่น้ำไปก่อน โอ้
เออ
เออมันต้องอย่างนี้ดิวะเดี๋ยวปล่อยให้หน่อยกูให้อีกสองวันนะ
อืม
แขนเขินเนี่ยมันจะออกมานะตอนนี้แขนมันฝังอยู่ข้างในเห็นไหม
แขนมันยังไม่ออกมาเลย
<laughs> ตายังไม่ออกมาเลยดูดิ
เออ
นะครับเออให้เวลามันหน่อยทุกคนพอจะเห็นไหมว่ามันใหญ่ขึ้นก็เห็นแหละเนาะ
เออ
ถ้าเทียบกับมือเมื่อวานนี่ดู
ใหญ่กว่าตอนที่มันอยู่ในไข่อะ
เออตอนนี้คือตาใหญ่ขึ้นแล้วเดี๋ยวรอดูชีวิตก็ไม่ต้องเลี้ยงต้นหมงต้นไม้นะครับ
เลี้ยงไดโนเสาร์แทน
เออ
Four to six days later.
วันนี้ผมก็มาดูพร้อมกับทุกคนเลยนะคุณว่ามันโตขึ้นไหมมือมันกวนส้นตีนด้วยนะเนี่ยดูดินี่ดู
มือมือเหมือนในหนัง Scary Movie อ่ะ
Okay now. Dig in.
มันใหญ่ขึ้นทุกคนดูดิคือตอนแรกไอ้คลิปตอนลิฟนี่มันยังไม่
หัวหัว
เออเพราะนั้นให้ให้โอกาสมันหน่อยเถอะนะครับผม <laughs> ตัวนี้นี่ โอ้โหแขนมันยังไม่ออกมาเลย
โหแม่งแช่น้ำไว้หลายวันงี้แม่งน่าจะตายห่ากันหมดแล้วแหละ
นี่อันนี้ก็เหมือนใหญ่ขึ้นนะหัวใหญ่ขึ้นนะนะไปแล้วไปถ่ายคลิปอื่นต่อกัน
เออ
The next day.
วันสุดท้ายแล้วที่วันนี้กูจะปล่อยให้มันอยู่ในถังนี้ดูกันเองว่าใหญ่ขึ้นไหมฮะโอ้โห นี่มันหมูเลยไดโนเสาร์เนี่ยกูถามคนเดียวเหอะนี่มันเหมือนจะอ้วนขึ้นนิดนึงนะจากเมื่อวานปะ
อืม
ขาสั้นกว่าเดิมดูดิ
อืม
ขาอย่างสั้นเลยตัวนี้ โอ้โหนี่ชิบหาย
เหี้ยนี่น่าสงสาร
แล้วขา
เหี้ยนี่น่าสงสารสุดเลยสัตว์
ขาอย่างเหี้ยเลยดิ ขาแบบเหมือนเต้นแบบท่านั้นน่ะ เนี่ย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 ท่าเนี่ย เนี่ย
อ๋อ
คือใหญ่ขึ้นไหมเอามาดูลองดูไอ้จูนะไอ้จูคอยาวขึ้นหรอวะ นี่ดู ตื้อดื้อดื้อดื้อ
เออ
ตื้อดื้อดื้อหกร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมล่ะหกร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมล่ะ
ไม่ถึง
ตัวนี้หน้าหน้าตาชัดดีแล้วดูดิ
เออ
เออตัวนี้ก็ไก่ไก่ชัดๆนี่คือไก่ชัดๆกูซื้ออะไรมาเล่นไว้วะเผื่อคำเดียวเหอะ อะไรเนี่ย
อืมนี่คือเราฝืนให้สุดๆแล้วเนี่ย
สุดแล้วนะนี่สี่วันแล้วนะ คือทำไมในคลิปมันดูตัวใหญ่กว่านี้วะจริงๆมันเหมือนกับว่ามันมีไข่ที่ใหญ่กว่านี้แต่เราไปซื้อไข่ใบเล็ก
ยังมีใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
เออแต่ไม่เอาแล้วกูน่าจะซื้อผิดตอนนั้นน่ะน่าจะดูผิดคือตอนแรกมันตัวเท่านี้เลย
อ่า
น่าจะเป็นไข่ใบใหญ่ <laughs> โอ้นี่กลายเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบแล้วนะ
เออ
มันไม่เบี้ยวแล้ว
โตเต็มวัยละ
เออโตแล้วนี่ติ่งไม่เบี้ยวแล้วเห็นนะตัวสุดท้ายคุณ คาเมะ
โอ้ยนี่ตัวเล็กสุดเลยปะ
เออเซนิคาเมะโอ้จบแล้วคุณ ก็ใครอยากเล่นก็ไปซื้อหาเล่นกัน
ก็ลองดูนะ
ลองดูแล้วกันครับผมวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ฮะแล้วก็ฝากไว้ด้วยฮะพวกเราต้องช่วยกันอนุรักษ์สัตว์ป่าไดโนเสาร์
มันตายไปนานแล้ว
เอาเหรอแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายวันนี้หมดแล้วกูไม่เล่นแล้วแช่เล่นๆแล้วกัน
อ่ะแช่ไว้เรื่อยๆก็คือไม่มีที่ทิ้งนั่นเอง
แช่เล่นๆ มา
ไป
เออ